สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยประจำช่องเจ็ดสีทุกท่าน สำหรับอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนี้นะครับ คู่แรกนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือแล้วก็คู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสายเอ คู่แรกนะครับ ทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นมวยแทนนะครับเป็นตัวสำรอง คือ ตัวจริงก็ บาดเจ็บก็ยังไม่ฟื้นนะครับก็ให้ตัวสำรองมาทั้งสองคนเลยนะครับ คนแรก เพชรพฤหัสนายกทวีตพงศ์ จะเจอกับช่างทองเอ็นยูเดนนะครับ เพชรพฤหัสก็ถือว่าเป็นมวยขวานะครับอาวุธหนักแรง แข้งหน้าก็ถือว่าออกได้ดีนะครับ กระดูกมวยอายุมวยก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมานะครับช่างทองเอ็นยูเดนนะครับเป็นมวยซ้ายรูปร่างดีนะครับ เป็น พื้นเพเป็นมวยเข่านะครับคู่นี้ แรกๆนะครับผมให้ไปที่ เพชรพฤหัสนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับมีโอกาสลุ้นนับลุ้นนอกได้เลยนะครับ พอมายกสี่ยกห้านะครับผมชอบไปที่มวยที่ได้เปรียบรูปร่างนะครับ เป็น ช่างทองเอ็นยูเดนนะครับ น่าจะคู่ขี้นะครับคู่นี้ถ้าไม่นับไม่น็อกนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ มวยเข่านะครับ ช่างทองเอ็นยูเดนนะครับคู่นี้บทเบียดกันไปผมให้ไปที่ ช่างทองเอ็นยูเดนนะครับถ้าไม่โดนนับโดนน็อกนะครับ มวยคู่แรกมวยรอบปูนเสือคู่นี้นะครับใครชนะก็ยังไม่ได้ นะครับต้องรอชิงจากคู่ที่สองอีกนะครับ แต่ถ้าใครแพ้ก็เก็บกระเป๋าตกรอบได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่ที่สอง ก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือสายเอเหมือนเดิมนะครับ ขุนศึกสอเดชพันธ์จะเจอกับเดชภาคินกำนันจีรวัฒน์นะครับ คู่นี้ ปล่อยตัวนะครับประกบกัน ราคาเปิดอยู่ที่ เดชภาคินกำนันจีรวัฒน์นะครับเป็นต่อ เจ็ดสี่นะครับก็ ก็ถือว่าขาดนะครับ ส่วน เจ้าขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดนะครับ แต่เสียเปรียบรูปร่างนะครับ ส่วนเจ้าเดชภา คินนะครับ เป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องรูปร่างดีนะครับเป็นมวย เคยเป็นมวย ได้แชมป์นะครับได้แชมป์ ที่ปากใต้นะครับก็หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับได้แชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับที่ใต้มานะครับ ก็ไฟก่อนก็โชว์ได้สวยนะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับ คู่นี้นะครับแถมยังได้เปรียบรูปร่างนะครับ ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวนะครับ ถ้าไม่โดนนับโดนน็อกนะครับคู่นี้ ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ คู่นี้ผมให้ไปที่เดชภาคินกำนันจิรวัฒน์นะครับได้เปรียบรูปร่างสูงยาวเข่าดีนะครับ นอกได้ในดีนะครับต่อมาคู่ที่สามรองคู่เอกประจำอาทิตย์นี้ เป็นเจ้าไทยสจเปียกอุทัยเจอกับจงอางดำศิษย์หนุ่มน้อย เจ้าไทยเป็นมวยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรง ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ ตลอดนะครับ เป็นมวย เตะขาต่อยหมัด กล้าแลกกล้าลุยนะครับ ต่อมาจงอางดำนะครับจงอางดำเป็นมวยซ้ายอาวุธ ครบเครื่อง วงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ไม่ชอบอาวุธหนักแรงนะครับสอง ไฟที่ผ่านมาก็โดนอาวุธหนักๆก็ไม่ครบยกนะครับ คู่นี้นะครับ แรกๆผม แนะนำไปเลยนะครับให้ไปอยู่ที่อาวุธหนักแรงนะครับมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับ ไม่ครบยกได้แน่นอนนะครับ ให้ไปอยู่ที่ไทยสจเปียกอุทัยนะครับ แต่ถ้าจงอางดำนะครับมาสู้นะครับใจสู้ สามสี่ห้านะครับ เข้าวงใน เดินปั้มเดินตีนะครับ เพราะว่าได้เปรียบรูปร่างด้วย ยังไง ก็น่าจะดูดีกว่านะครับถ้าไม่โดนนับโดนน็อกก่อน ก่อนคู่นี้ผมให้ไปที่ จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อย จะเป็นฝ่ายบทเบียดชนะคะแนนไปในช่วงท้ายๆเกม คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ เนื้อธรณีสามไซวิเศษสุขเจอกับมงคลแก้วสอสมหมาย เนื้อธรณีก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง อาวุธหนักแรงนอกได้ในดีนะครับ อาวุธหน้าก็ถือว่าออกได้เร็ว แรงนะครับ ส่วนมงคลแก้วสอสมหมาย เป็นมวยขวา อาวุธครบเครื่อง แต่ เหลือเวทีถือว่าเหลือเวทีมานานหน่อยนะครับก็เป็น ฝ่ายเยือน อาจเสียเปรียบ พวก สนามนะครับพวกเสียงนะครับ ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับเสียเปรียบที่มาเยือนนะครับ เสียเปรียบบรรยากาศเสียเปรียบการ สนามนะครับ คู่นี้นะครับ บทเบียดคู่ขี้กันไปนะครับผมก็ยัง ชอบไปที่มงคลแก้วสอสมหมายนะครับ น่าจะบทเบียด แซงไปในช่วงยกท้ายๆนะครับ ก็ดูสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบประจำอาทิตย์นี้นะครับ ผมให้ไปที่ คู่ที่หนึ่งนะครับ เดชภาคินกำนันจีรวัฒน์นะครับ จะเป็นฝ่ายชนะคะแนนขุนศึกสเดชพันธ์นะครับ คู่ที่สองนะครับก็ยังชอบไปที่ จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยนะครับถ้าไม่ โดนนับโดนน็อกไม่มีอาการนะครับผมก็ชอบไปที่จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ ก็ขอให้ท่านวิเคราะห์วิจารณ์ ฟังอีกก่อน ว่าใครมาขาดมาเกินนะครับลดน้ำหนักเยอะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยมีเงินทองใช้กันทุกท่านครับ ส่วนควันหลงที่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้านะครับเข้าห้าสิบห้าสิบ เข้าสองไม่เข้าสองนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ